เฮ้ย ฟาร์มรหัสแฟนจนเลเวล เก้าสิบเจ็ด โอ้โห กูอย่างเหนื่อยเลยบ้า เหนื่อยจริงๆนะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็น สายฟ้าอยู่นะ ใช่ ฮาคิได้มาละ เป็นฮาคิเกราะนะครับผม ระดับยังกระจอกอยู่เลยนะ โอเคนะครับผม วันนี้เนี่ยกลับมาซีรีส์เปย์ผลให้แฟนเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าใครชอบซีรีส์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับผม คลิปนี้แฟนผมน่าจะไม่ได้มานะครับ ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้แฟนผม มาเล่นด้วยหรืออะไรอย่างนี้ก็กดไลค์ไว้เลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันปิดเทอมแล้วใช่ไหมนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยแล้วกันนะครับผมโอเค เดี๋ยววันจันทร์ผมทำการเปย์นะครับผมเขาเรียกว่า Robux ให้แฟนผมด้วยนะเพราะว่าแฟนผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่มีชุดใส่เลยนะครับแล้วมีเด็กคอมเมนต์มาเยอะเนาะว่าพี่ครับไปเปลี่ยนเสื้อให้แฟนพี่วะโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมทำการแต่งตัวให้แฟนผมละกันนะครับโอเคนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยกัน let's go ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเอาล่ะคนดูครับวันนี้เนี่ยผมก็ทำการมาเปย์ผลเนาะเป็นผลโมจินี่นะครับผมใช่ครับโมจิเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับโมจิก็ถือว่าเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะฟาร์มดีอยู่พอสมควรนะแต่ผมบอกก่อนว่าค่า mastery นี่คือหายากอยู่พอสมควรเลยเนาะใช่ครับ <laughs> คือทุกอย่างอ่ะมันติดตรงที่ mastery ทั้งหมดเลยนะครับเหมือนกันครับตอนนี้เนี่ยผมก็ติดที่ mastery นะครับผมเห็นปะขนาดผลสายฟ้าผมก็ยัง mastery ประมาณเนี้ย จริงๆถ้าเกิดว่าแบบมันใช้ skill ได้ยากอ่ะเอาง่ายเกม Blox Fruits นี่คือ skill นี่หายากมากในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่านานๆไปก็ได้ง่ายเลยแหละนะครับผมเนี่ยเห็นปะโอเคขอฟาร์มให้แฟนนิดหน่อยแล้วกันเนาะโอเคครับผมนี่อาชึบอืมสวยงามเวลขึ้นเลยนะครับผมนับอาสำหรับผมนะผมอัพเป็นอา Blox Fruits เนี่ยนะครับผมนะ Blox Fruits เนี่ยก็คือนั่นแหละ Devil Fruit นั่นแหละนะครับผมนะเอาแบบว่า อาอัพนำไปก่อนเพราะว่าผมใช้สายผลเนี่ยนะครับผมสำหรับใครที่ใช้สายดาบก็อัพสายดาบได้นะครับผมสำหรับ <coughs> ถ้า <coughs> สามสองหนึ่งถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยนะครับผมผมแนะนำให้เป็นอัพเป็นค่าซอสละกันนะครับผมนะบางคนก็ ไม่มีเนาะเขาเรียกว่าไม่มีด้านของอ่าผลปีศาจนะครับก็อัพเป็นซอสเป็นดาบก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยดาบจะฟาร์มดีอยู่พอสมควรเลยก็ว่าได้ นะครับท่านผู้ชมโอเคนี่แหละผมก็ฟาร์มให้แฟนผมจนถึงประมาณนี้เนาะทุกคนก็อยากให้ผมทำคลิปใช่ไหมว่าพี่อ้นครับทำไมไม่ทำคลิปแบบว่าอ่าเป็นซีรีส์แบบฟาร์มให้แฟนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าคนดูอยากดูหรือเปล่านะครับถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์มาได้เลยนะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราทำการไปซื้อผลโมจิในวันนี้นะครับผมด้วยราคา สามร้อยสิบบาทนี่นะครับผมเออคุ้มมากๆนะสามร้อยสิบบาทเลยก็ว่าได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวขอฟาร์มอีกเซตหนึ่งโอเค อาชึบนะเดี๋ยวพอละ บลึบโอเคครับตีหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราทำการไปเกาะแรกกันดีกว่านะครับผมโอเคเดินทางไปนะครับผมอัพเป็นเลยดี อัพเป็นฟุตก่อนเนาะ เดี๋ยวรอมีโค้ดใหม่มาผมค่อยใส่แล้วกัน รีนะครับผมเขารี stat เนาะเดี๋ยวค่อยมารีแล้วกันนะครับโอเคผมถึงแล้วเกาะนี้เกาะแรกนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยอยากซื้อรหัสนะผมแนะนำก็ถ้าเกิดว่าฟาร์มตรงเกาะไหนอยู่เนี่ยนะครับผมก็ไม่จำเป็นหรอกว่าต้องมาเกาะนี้แต่ก็ผมชอบมาเกาะนี้นะเพราะว่าอยากจะเห็นแอดมินด้วยนะครับที่มากดผลให้เรานะครับโอเคนี่นะครับผมก็จะมาเปโมจิให้แฟนผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยแฟนผมมีก็มีเป็นมังกรนะครับผมแล้วก็ด้านของสายฟ้าเนาะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการซื้อโดนัทให้เขานะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเล่นหรือเปล่าแต่ว่าแฟนผมชอบวันพีซมากๆนะครับดูอนิเมะอยู่เนาะเออแต่ก็เขาไม่ได้เล่นแหละเพราะว่าโทรศัพท์อ่ะมันต้องเน็ตดีมากๆนะครับสำหรับ Blox Fruits หรือว่า map ของวันพีซอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมผมไม่รู้นะแต่ว่าผมคิดอย่างนั้นนะครับผมผมไม่รู้ว่าแบบ มันเกี่ยวไหมนะแต่ผมมาเล่นในโทรศัพท์ผมเนี่ยมันต้องเน็ตแบบแรงอยู่พอสมควรนะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเน็ตไม่แรงแบบใช้เน็ตแบบอ่าเนี่ยมันคือมันต้องใช้เน็ตบ้านอ่ะเอาง่ายๆเลย Wi-Fi อ่ะเออถึงจะดีนะครับถ้าเกิดว่าจะเล่นเนาะโอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราทำการไปซื้อผลให้แฟนดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในเพจ Crystal Shop นี่นะครับผมนี่เลยครับจะมีสาวสวยนะครับผมบริการอย่างดีเลยนะครับเข้ามานะครับกดไลค์เพจนี้กดแชร์เพจนี้ได้เลยนะครับเออกดตามเพจนี้ไปได้เลยนะครับโอเคผมนี่ครับเลื่อนลงมานะครับผมก็เขาเนี่ยจะขายเฉพาะ Blox Fruits เลยนะครับผมนี่หรือว่า map ต่างๆก็ลองมาดูได้นะครับลองถามเนาะทางเพจแอดมินว่าว่าแบบว่ามีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือแบบเนี่ยเห็นปะขอบคุณลูกค้านะครับผมที่ไว้ใจใช้บริการเพจนี้สาเหตุที่ยอดเราเยอะเพราะว่าบริการครับใช่ครับคือแบบอของมันดีจริงๆนะครับผมนะเพจคริสตัลเนี่ยคือมันดีจริงๆนะครับผมมีเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าซื้อนะครับผม Robux ด้วยนะครับผมในเพจในเว็บนะครับผมก็เดี๋ยวผมทำการทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปทั้งหมดเลยเนาะนะครับผมก็คือว่าเข้ามานะครับเพจนี้ทำการทักไปเลยนะครับผมนี่ครับก็คือว่าผมเนี่ยทำการซื้อเนาะนะครับผมนี่ตอนแรกผมทักไปนะครับผมว่าแอดครับประมาณนี้เนาะ อ่าบอกว่าอ่าอยู่ไหมครับแอดครับเขาว่าอยู่ครับผมรับผลเลยดีประมาณนี้เนาะผมว่าอาโอเปะนะครับผมนะโอเปะเขาก็ให้มา ไม่ใช่โอเปะดีผมจะซื้อโดนัทนี่ว่า โมจินะครับผม อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวดูว่าเขาจะให้อะไรผมเนาะเออจริงๆเนี่ยผมจะจะซื้อโอเปะเว้ย เฮ้ยผมซื้อโมจิดีกว่าเออ ผมเอาโมจินะครับ อืมไม่เอาโอเปะนะครับขอเอาโมจิแล้วกัน โมจินะโอเค จริงๆผมซื้อโอเปะให้แฟนผมไว้แต่ว่าเออซื้อโอโมจิดีกว่าเนาะเพราะว่าตังกูไม่พอ <laughs> แล้วผมตังผมมีแค่สามร้อยสิบบาทได้จริงๆนะคือสดๆเลยนั่นเองนะครับผมโอเคครับเขาก็ทำการให้ลิงก์เซิร์ฟ V มาเนาะโอเคกดเข้าไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมทำการก๊อปก่อนเนาะโอเคเข้ามาละ ทำการกดไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับก็อันนี้เนี่ยคือแฟนผมก็ซื้อ Robux มาเนาะนี่มีสามสิบเก้า Robux นะครับเอ้ยสามสิบเก้าเลยสามร้อยเก้าสิบ Robux นะครับเพราะว่าผมเคยไปให้แฟนผมไปละโอเคครับนี่เข้าเกมมาละโอเคครับเข้าเกมมาแล้วนะครับนี่เลย ดูดิมีคนแบบใช้บริการเยอะมากนะครับผมเนี่ยเห็นปะ อันนี้คือคนที่ใช้บริการเลยนะครับผมจะมีคนกดผลให้เรานะเนี่ยคิสตันอันนี้มั้งนะครับผมเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย น่าเป็นคนกดผลให้เรานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับแอดมินก่อนเนาะ โอเคนะครับผมก็ทำการคุยแอดมินแล้วตอนนี้นะครับรอแอดมินส่งมานะครับผมนะส่งผลปีศาจมานั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ผลปีศาจแล้วขออนุญาตให้ออกเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับผมบางทีแอดอาจจะงงนะครับผมเอ้ยว่าใครเป็นใครอะไรประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมก็ได้ผลเสร็จปุ๊บก็อย่าลืมออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าผลจะเข้าตัวผมหรือเปล่านะครับผมโอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับผมเนี่ยเนี่ยแอดมินน่าอยู่คนนี้นะครับนี่เรียบร้อยนะครับผมโมจิเข้าตัวผมละโอเคครับผมนี่ครับทำการ รีเล่นนะครับผมเขาเรียกรีวิวสักหน่อยละกันนะครับขอบคุณครับโอเคขอบคุณครับผม อ่ะโอเคนะประมาณนี้เนาะผมก็ซื้อโมจิให้แฟนผมละโอ้โห ซื้อเยอะมากอะท่านผู้ชม <laughs> บางคนก็ว่าเฮ้ยพี่ครับเปย์ผมหน่อยได้ไหมเนี่ยครับผมขอโทษจริงๆ ผมเปย์ให้ไม่ได้จริงๆนะครับโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเซิร์ฟธรรมดาดีกว่านะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้ก่อนไหม นะครับมาเปย์ให้แฟนผมชิวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ารหัสแฟนผมนี่คือแบบผมก็แทบไม่ได้เล่นนะครับผม เออนั่นแหละท่านผู้ชมโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับการเขาเรียกว่า อ่าสอนเติมอะไรประมาณนี้เนาะนะครับผมก็เพจคริสตันเนี่ยเร็วใช้ได้เลยนะครับผมย้ำก่อนว่าผมไม่ได้เตรียมนะครับผมในวันนี้เพจเปิดสิบโมงนะครับผมทักสิบโมงปุ๊บแอดมินคอยตอบเลยนะครับผมโอเคและเพจเขาดีจริงๆนะครับผมสำหรับผลปีศาจเนี่ยผมยกให้แมปเอ้ยไม่ใช่ดิเพจนี้เลยเนาะเพจคริสตันนั่นเองนะครับผมมันดีจริงๆของดีนะครับผมบอกต่อคนดู โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันในเพจคิตตันกันดีกว่านะครับโอเคนะครับผมผมก็ได้คุยเนาะนี่นะครับผมเนี่ยเห็นปะผมก็คุยแป๊บเดียวนะได้เลยนะครับผลปีศาจ โอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับเพจคิตตันช็อปนี่นะครับผมก็อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะด้วยแล้วกันนะผมบอกก่อนเลยนะครับผมส่งไวจริงๆอันนี้รับประกันจากตัวผมเลยผมไม่มีเตรียมนะว่าเฮ้ยแอดมินครับผมอัดคลิปอยู่นะแอดมินอะไรประมาณเนี้ยผมชิวๆไปเลยนะครับผมเนี่ยเห็นปะ คือแบบอยู่ไหมครับด้วยเห็นปะผมบอกเลยนะครับผมคือชิวๆจริงๆนะครับก็ตามนี้นะครับผมทุกคนก็ลองมาดูได้นะครับผมส่วนมากเนี่ยเขาจะเป็นนิยม map Blox Fruits นะครับผมซื้อ game pass ให้อ่าซื้ออะไรให้นะครับผมก็เซิร์ฟนี้เลยเซิร์ฟหาอะไร เพจนี้สามสองหนึ่งเพจนี้เลยนะครับผมคิตันช็อปนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและกันนะครับผมเพจจริงต้องมีคนติดตาม สามหมื่น up ขึ้นไปนะครับและคนกดไลค์เพจประมาณนี้เลยนะครับผม สองหมื่น กว่าคนนะครับผมโอเคผมไปแล้วนะคนดูครับบ๊ายบายผม see you ครับผม